ป้าป้าอิ่มแล้วให้ลุงเลย
ลง
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอก
อ่า
เอามา
เลยค่ะ
แต่ของไปไหน
มามีท่านเลยพวกก็เมฆกินข้าวคนละวงเลย
ลุงบอกแน่หวยออกยังซื้อเอาแต่แม่
เอาเลย
อ้าวสิบโมง
เซรั่มคอยได้ซื้อไปเลยมันเป็นเซรั่มเนาะ
สิบโมงสิบโมงกว่าแล้ว
รู้จักปลาไปไหน
ยังก่อเจลล้าง
เพิ่งมากินข้าว
ปลา
หน้า
ที่นี้นะคะก็ฝากอะไรก็โอเค
ไปไปเลย
เอา
ค่ะ
เจลล้างหน้า
อ้าว
แกงเขียด
259
ลง
ทุกคน
บาทนะคะทุกคน
แล้วเหรอ
เขียดมะนาวแซ่บเด้อ
ป้
เขียนแล้ว
น่าจะมาถึงพรุ่ง
า
อะไรซื้อลุงคนเดียวโอ้ยอยู่หลาย
นี้แหละไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้
เอามันมีกล่อง
คน
เพราะว่าเดินทางมาพร้อม
เดียว
โอ้ยเจ็ดอ่ะเอา
กับป้า
เอา
อายุ
ลงก็ได้ลงแค่นั้นแหละ
ลุงกินเถอะเขาซื้อมาให้ลุง
ไปเลย
อยู่ที่น้ำค่ะน้ำ
โอ้โ
ดู
ยูน้ำป้าเนี่ย
ห
เต็มใจให้บ่อยเอาหัวลง
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ
ยู
เราต้อนรับเข้าสู่ช่องค่อยบอกตอนเลยนะครับ
มีน้ำยูเหรอ น้ำป้าอะไรมา
ปวดหัวแล้วอยู่
อ้าวเพิ่งคลิปสองแล้วบอกป้
ถ้าไม่มีน้ำใครน้ำเรา
ลุงยังไม่กินไง
า
เมื่อกี้ก็ถ่ายป้ากินข้าว
ยังกับไลฟ์สดเลย
วันนี้ก็นาทีกับลุงกินอันนี้ กับลุงจิมเอากิน
กินมากินมา
เชิญเลยเชิญ
เลยนะ
กิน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 
เลย
อ๋อ
นับต้องไปมายังแก้บนมายัง
ลุงลุงกิมเคยกินหรือยังแกงเขียดแกงเขียดเนี่ย
ไปมายังแค่บนอะไร
เขียดมะนาวนะ
วัดป่าวัดป่าอะไรอ่ะ
เอาไหม
ไม่ได้ไป
เขียดบางหนาว
อ้าวทำไมอ่ะ
มัน
เขียดมังหนาว
มันเหนื่อยตื่นไม่ทัน
เขียดภูเขาอะ
ลุงจิมบอกว่าจะไปเมื่อคืนหนู
เนี่ย
พี่เคยกินเปล่า
ก็รอดูว่าจะตัวไหน
เขียดภูเขานะ
กินไม่ได้
มาสร้างวาแท้
หนึ่งเจ็ด
น้องแนนอยู่
เอานาทีก็ไม่
ไอ้
นะคะวันนี้
ไม่ไม่ไม่กินเหมือนกัน
หนึ่งเจ็ด
น้องแนนอ่านไลน์ด้วย
อ่ะอยู่
FC
นี่นี่
นครปฐมเขา
บอกว่าลูกค้า
นี่
ไม่ได้กิน
รอโอน
อ
แล้
ื
เอา
ว
ม
ลืมอัด
โทรศัพท์ในนี่ไหม
เอาใหม่ลุง
ขมขมใช่ไหมลุงขมใช่ไหม
ตัว
ถ่ายไม่ทัน
ขม
อืมอ้าวทีละคนค่ะ ตอนนี้แอดมินกำลังไล่อ่านทีละอันทีละอันนะคะ ทีละหัวข้อ
มันขมนะ ถ้าถ้ามัน
สั่งแล้วค่ะเจลสี่ขวดป้าขอบคุณแคบหมูนะคะนะ
เอาใหม่ถ่ายไม่ทัน ลืมบันทึก
เจ๊
อ่า
คงคงหิวมาก
เอ่อเจ๊จันสั่งครีมในไลน์จ้า ขอบคุณค่ะทุกคนนะคะ
กล้านะ
เฮ้ย
ส่งให้ผมยัง
กินแล้วไปหยอดน้ำกรดเพิ่งมาแล้วก็กินข้าวมาแล้ว
มีใครเข้ามา มีใครเข้ามา
เอาเหรอ
เมื่อคืน เมื่อคืนใครตอบ
สร้างว่าแฮะ
ตอบไลน์ผมน่ะ
ป้าแตน
อ๋อ
ไม่ใช่ หนูไหน
หนูเปรี้ยว
หนึ่งเปรี้ยว
เรียบร้อยแล้วนะ
ไอ้ป้าป้าป้าบอกได้รับเงินหรือยังป้าบอกว่าถ้ายัง
เออ
เปรี้ยวสามทุ่มยังไม่นอนอีกเหรอ
โพดโพด
ยังเลี้ยงลูกอยู่
เอาตังค์ใส่มือป้าแตนถ่ายไป ต้องไปถามป้าก่อนป้าได้รับจริงหรือเปล่าฮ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 ่าคนวะโอ้ย
เลี้ยงเลี้ยงลูกเสร็จก็ ก็ ต้องเอาใจผัว
ถ่ายหนัก
เหรอ
จะคอยเอาไว้ใส่แล้วไหม
อ๋อ
ธรรมดา
นั่น
กระเป๋าส่งตัวนั้น
ผมถ่ายมือ
จะนอนได้
นั่น
ป้าแตนไว้
ไงล่ะ
ใส่ในกระเป๋า
ด้วยนะ
เหรอ
ส่ง
ส่งยัง เรียบร้อยยัง
ธรรมดาเป็นเรื่องปกติครับ
เหรอ
โอ้โหสงสัย
เปรี้ยว
สงสัยพี่นาทีนี้หิวมาก
นั่นเห็นบอ
หืม
ข้าวเช้าครับ
เร็วๆ
ฝ้ายขอนแก่นบอกป้าบอกคอยแน่
อ๋อ
ครับ
ว่าสั่น
ดูดูกินนะ
อ่า
ข้าวเช้า
โอเค
บอกอะไรคะ
ดู
บอกเจลใช่ไหมเจลนะคะ
ขนาดขนาดกินข้าว
มาตาย
อุ้ยเดี๋ยวก็สิว่าใส่หมวก
หนึ่งขวดสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ
ทีมเป็นไงบ้าง
เจลหนึ่ง
ฮะ
ทีมขายดีไหม
ขวดสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะทุกคน
ก็พอได้ขายอยู่นะ
สี่ขวดหนึ่งพันบาท
เดี๋ยวเจอเจลล้างหน้า
มามาแล้วเหรอ
มีโปรเกี่ยวกับเจลเจลน่าจะมาถึงวันนี้หรือพรุ่งนี้แหละ
เจลอาบน้ำมาพรุ่งนี้
อ๋อ
วันนี้แหละ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้บ่าย
พรุ่งนี้บ่ายนะคะ เจลมาถึงเราพรุ่งนี้บ่ายจัดส่งได้เลย
ราคา ราคา
ราคาสองห้าเก้าเจลล้างหน้า
สองห้าเก้า
อ๋อเจลล้างหน้าสอง
อาบน้ำได้ป้า
ไหนแบบไหนขวดมันอยู่ไหน
อาบน้ำสองเก้าเก้า
ใช่ นี่ขวด
เอา
อืม
ในขวดเอายูโซ
อันอาบน้ำน่ะ
เดี๋ยว อันนี้มัน
โอ้
อ๋อ
แบบ
คือใหญ่แท้
อันนี้มันแบบทดลองอยู่
ใหญ่มากเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันจะเป็นขวดนี้สามร้อยมลอันนี้เอามาใช้
เอาตกลงอันไหนแน่
อันนี้เอามาใช้
ตกลงอันไหน
ขนาดนี้
ขนาด
อ่า
ขนาดนี้
ขวดขวดขาวนี่
ขนาดนี้นะมาให้ป้าใช้
อันนี้เอากล่องมาก่อน
เท่าไหร่นะ
มันตัวอย่าง
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเจลอาบน้ำ
มีตอนนี้มีไหมผมจะซื้อเลยเนี่ย
อ๋อ
จะกลายจะมา
อ่า
มาพร้อมกัน
แล้วจะมาแล้วจะมาหลัง
นะ
จะมามาหลังเจลล้างหน้านิดนึง
ลองลองเข้าไปในห้องน้ำผมเด้อไม่มีสบู่นะ
แต่ก่อนที่เราเปิดตัวเรา เราเปิดตัววันที่สิบเจลอะเจลอาบน้ำ
เว้าคือลุง
ฮะ
เอาอาบน้ำไม่ได้ใส่ใส่สบู่นะ
เจล ล้างหน้า
เจลเนี่ย
ใช้เจลแล้วมันสะดวก
เวลาใช้
เจลก็ไม่
มา
อ่ะ
เคยใช้
มาพร้อมกันนะ
เหมือนว่าไปสปาใช่ไหม ขัดผิวเสร็จ เราก็ต้องลงไปแช่ในน้ำนมใช่ไหมเวลาเขานวดตัวเสร็จอ่ะเออเขาจะมี
อืม
อืม
น้ำนมให้ลงไปแช่ เหมือนลุกขึ้นจากน้ำนมไปลุกขึ้นจากน้ำนมอ่ะแล้วก็จับผิวอ่ะประมาณนั้นเลย
อืม
อ๋
แต่ป้าลงไปแช่
ผิวจะนุ่ม
ไม่
อ
ป้า
ต้องเข้า
ลื่นประมาณ
ลง
สปา
นั้นเลย
มันจะชุ่ม
ขวดนี้จบ
มันจะนุ่ม
ไม่ต้องเข้าสปา
ไม่ไม่มัน
แต่มันไม่เหนียวนะคือมันนุ่มลื่น
เวลาเราโพสต์ขายเราไม่ต้องเข้าสปาเราพูดได้ไหมล่ะ
อืม
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวไปเช็คเช็ค
เอา
เช็คออยก่อน
ก่อน
เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวเช็คก่อน
เนี่ยแหละ
เช็คก่อน
มันตัวจริง
ลำบากมากขาย
เออ
ทวี
ขายของให้ป้านี่ลำบากมากเลยนะไม่รู้จะพูดอะไรพูดได้เจ็ดร้อย
เออสบู่
แต่ลุงพูด
เก้าสิบ
ไม่
ได้
กลัวผิดไง
ขายของให้ป้าก็พูดได้แค่
นะลุงพูดได้
สองห้าเก้าเอา
เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดร้อยเก้าสิบสอง
แล้วถ้าจะพูดอย่างนี้
เออ
ร้อยห้าสิบเก้าและก็
ต้องมีคำพูดนะหยอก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 
ล่าสุดเจลอาบน้ำ
หยอกหยอก
เดี๋ยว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 
สองร้อยเก้า
หยอกหยอกใช่ไหม
แต่นุ่มจริง
สิบเก้าบาท
นุ่มเนี่ยนุ่ม
แต่
นะ
ลื่นเลย
ช่วงนี้นะคะถึงปีใหม่ป้า
มันเรากลัวเราก็กลัวนะเราก็พูดได้
ถ้าใครเคยเข้าส
มีค่าจัด
แค่นั้น
ปาจะรู้ว่าเวลาโดนขัดผิวอะ
ส่งเลยนะเพราะว่าเป็นถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้ทุกคนด้วยนะคะ
สองเท่าไหร่นะ
แล้วก็แช่น้ำนมแล้ว
สองเก้าเก้าครับ
สองเก้าเก้า
ขึ้นมาผิวมันจะรู้สึกยังไง
อื
จะเป็นแบบนั้น
ม
สองเก้าเก้านะ
ครับ
ของเก้าเก้า
โอ้พรุ่งนี้มาใช่ไหมผมจองหนึ่ง
อันนี้นะคะ
ไม่ได้ไม่พรุ่งนี้มาเจล
โปรเจลมันจะมีพวกเจลเข้ามา
เจลเจลล้างหน้าก่อนลุงจิม
เอาไหมเขาพิสูจน์กลิ่นดิ
คือเจลสี่ขวด
อ่ะ
เออใช่
อ่าดูดูกิน
กินเฟชชี่เฟชชี่นะ
เอา
กินเนี่ยไปไหน
น้ำมา
เออ
ล้างดู
น้ำล้างมาดู
ไม่ยืมไปอาบเลยวันนี้นั่น
อืม
เพราะว่าเช้ามานี่ยังไม่ได้อาบเลย
ฮะ
ยึขอเลยได้ไหมนี่
อันนี้เป็นขวดไม่ใช่ขวด
ยังไม่อาบน้ำยังไม่
ได้
จริงนะครับ
โอ้โห
อาบน้ำ
อันนี้เป็นขวดแค่เอามาให้เราใช้
มีขวดเดียวแบ่งกันใช้อยู่ลุง
เอาไว้เขาทดลองเวลาเขาอยาก
ลุงจิม
เนี่ยทดลองอยู่ลุงจิม
พิสูจน์กลิ่นไง
เออหอม
เอาไหม
หอมหอมหอม
ระดับนี้แล้ว
หอมอยู่
หอม
ต้องเอาฟอกตัวดู
กูเจ๋งยัง
ลุงอะไรอ่ะ
ไม่หอมไม่หอมอะไร
ไม่ชอบ
เป็นมะนาว
ไม่เท่าไหร่ลุงเอาไปถูตัวดูนะ
เป็นภูเขา
ไปเร็วลุงถอดเสื้อผ้าเลย
มันเป็นเขตภูเขาลุง
หืม
ลุงจิมถอดเสื้อผ้าเลยเข้าห้องน้ำ
อ่า
ไปใครจะไปถ่ายผมผมจะไปอาบน้ำไป
โชว์หน่อย อ๋อ
ไม่ก็ติดเหลืองติ
งั้น
ภูเขา
ขอขอผ่านช็อตนี้
ลุง
ขอผ่าน
อ้าว
ครีมอาบน้ำจะมา
ไม่กล้ากิน
ย่าย่าอาชีจะไปถ่าย
เมื่อไหร่คะ
เพราะว่าย่าอาชี
มาก่อนวันเปิด
ไม่กล้ากินย่า
จะถ่าย
ตัววันที่สิบอยู่แล้ว
กลัว
อ่าไม่กลัว
นะคะเราจะเปิดตัว
มันคือตัวอะไร
เหรอ
เจลทั้งสองในวันที่สิบ
กบเหรอ
ไม่ใช่เขียด
นะคะแต่เจล
เขียด
ภูเขา
จะมาก่อนล่วงหน้านะคะทุกคน
เขียดภูเขา
หายากมากเลยนะ
เหยียดน้องกบ
เปิดตัวนะ
เหรอ
อะไรนะ
คะวันที่สิบ
มันจะมีเฉพาะหน้าหนาว
ซื้อครีมแล้วจ้าอนุวัฒน์สุกัญญาขอบคุณมากค่ะนะคะ
ตัวละห้าบาทเลยนะ
โอ้
มันจะออกมา มันจะออกมาจากหน้าหนาว
ปูเราว่าไงเนี่ย
ป้าดาถามป้าดาแล้วเขาจะได้ปูภูเขา
ว่าจะเขียนอะไรเมื่อกี้เนี่ยลืมไปแล้ว
มันไม่มีแล้วหน้านี้อะมันหน้าฝน
อ่ะมันไม่มีหน้านี้ไม่มี
เนี่ยถูก
เหรอ
อืม
มีแต่คนชื่อปูเอาไหม
ไม่เอางานเข้านอนหน้าบ้านอีก
ฮะ ไม่ไม่อยู่ไม่มีใครได้ยิน
อืม
อุ้ยเป็นอูเหมือนกันได้อยู่
คนละอูคนละ
ถ้างั้น
ใส่อุ้งไง
ถ้า
อูกับอู
ไอ้เจลล้างเนาะล้างหน้า
นั่นทำงานทำงานค่ะ
เจลสองห้าเก้า
ถ้าเจลอาบน้ำอะถ้าเราทำสามขวดแล้วไอ้ปูอะ
อาบน้ำ
เจลอาบน้ำสองห้าเก้า
ทำไว้เลย
โปรเลยเหรอป้า
แต่ปริแต่ปริมาณของเจลอาบน้ำมันเยอะกว่าเยอะมากสามร้อยมล
เยอะกว่าเยอะมากนะ
อืม
มันราคาขนาดนี้มันไม่หนัก
มันไม่หนักไง
เออมันซื้อได้อะ
ทุกคนบอกว่าอยากให้ป้าทำราคาสินค้าที่มันไม่หนักป้าก็เลยเอาเจลนี้มา
อันนี้คืออะไรนะ
แล้วอันนั้นเป็นขวดกับ
อันนี้เจลล้างหน้าเหรอป้า
เจลล้างหน้า
อ๋อ
เจลล้างหน้าสวยสวย
เนี่ย สังเกตที่กล่องนะคะ เราแบบทำแบบใหม่มาเลย คือเรามีกันปลอมด้วยในกล่อง
ลุง เดินยูทูบเบอร์
อันที่
มีกัน
มาไลฟ์เลย
จริง
ปลอมด้วยนะคะนี่
อันที่จริงค่อยก็มีสมาชิกนะทำไมใครไม่มีส่งมาให้ค่อยเลยอ่ะ
เอาหลวง
เออ โปรเจลโปรอะไรเนี่ยส่งเข้ามาในไลน์หน่อยส
หนึ่ง
ยัง
ิ
นาทียังไม่ถึงแปดนาทีนะสักหน่อย
ยังยังตรงนี้ยังไม่ยังไม่ตอนนี้มันยังไม่ค่อยเรียบร้อย
อ่า
อะไร
ไม่โปรหลาย
เพราะว่า
ๆ อย่างนะไม่เห็นเข้ามาในไลน์ค่อยเลย
ยา
เออ ไม่เห็นนะจ๊ะ ไม่เห็นนะจ๊ะ
ไม่ได้กินใช่ไหมเจมะนาว ลุงกินไม่กินเปล่า
เดี๋ยวทิศเจลอาบ
ลุงจิมเคย
ให้ค่อย
น้ำก่อน
กินไหมเจมะนาว
หน่อย
เพราะทุกคนอยากจะสั่งใช่ไหมเจลนะคะ
ไม่เคยบอกอยู่มุกดาหารนะไม่เคยกินบอกลุง
มาก่อนวันที่สิบวันที่สิบคือวันปวดเปิดตัวเจล
โอ้เขาอยู่ในเมือง
ไม่กล้ากิน
นะคะ
เขาไม่ได้อยู่บ้านนอกเหมือนเฮา
วันที่สิบคือเปิดตัว ถ้าจะทำโปรสามขวดมันเท่าไหร่วะเนี่ย
โอ้เดี๋ยวนี้ลืมไปข้างนอกเป็นบริษัท
ยูดูคิดโปรสามขวดให้หน่อยอาน้ำเอาไปสามขวดเนาะแต่ถ้าเจลล้างหน้าเป็นสี่ขวด
นี่จะมีโปรแล้ว
อืมคิดไปก่อนเลยเพราะว่ามันอันนี้ FC สั่งจองเจลเนี่ย ทุกคนรอเจลมาก็ลงกล่องแล้วก็แพ็คเลยนะเนี่ย
ใช่ของค่อยก็มาแล้วนะ เขาก็สั่งจองแล้ว
อืม
แต่ว่าเขารอเจลก่อนสอง
หาอยู่บ่
เนี่ย
สามวัน
เจลล้างหน้านะคะทุกคน
เจลล้างหน้ามาแล้ว
นี
ไทยนอก
เอ้ยยัง่ไม่มานะอีกสองสามวัน
ฮะ เจ้าคุยอะไรก็ค่อยไว้
พรุ่งนี้บ่าย
พรุ่งนี้บ่าย
ถ้าเจ้าถ้าเจ้าไม่มานั่งกินข้าวค่อยค่อยก็ยกเลิก
พรุ่งนี้บ่าย
เท่าไหร่นะ เจลล้างหน้า
เอากินกิน
เจลล้างหน้าสองร้อยห้าสิบเก้าบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
สี่ขวดหนึ่งพันบาทคิดดูอะ
โอ้โหสี่ขวดหนึ่งพันบาท
ปกติสี่ขวดจริงๆเท่าไหร่นะยู
ไว้ใจเรียกว่าแต่เนาะ
เรายังลดให้อีกนะ มันแบบพิเศษมาก
สี่ขวดพันเก้าเท่าไหร่
แต่ทางนี้นะ
เอาเครื่องคิดเลขมากดเซ็
อ๋
ใช่ธรรมดาสี่ขวด
อ
เดี๋ยวเสือแป๊บก่อน
พันเก้าเท่าไหร่อ่ะ เรายังให้เหลือสี่ขวดพันเลยเป็นของขวัญปีใหม่ด้วย
เสียงเนาะ
มันใกล้ปีใหม่คือเป็นเดือน
มาแม่ไทยบ้านนอกมากินไหม
เป็นเดือนของปีใหม่
มันย่างอยู่ได้พี่
ปกติพันเก้าร้อยหก
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
อืม
สิบนะคะพันเก้าร้อยหกสิบเหลือ
เดี๋ยวย่ายชี้เอามาให้กินนี่กินหมดทั้งถ้วยเลย
สี่กล่องหนึ่งพันบาท
จ้
หนึ่งพัน
นะคะ
า
บาท
สี่ขวดหนึ่งพันบาทนะคะ
น้ำปากหมอล่อหมดไตเนาะไอ้โบ
ทุกคนนะ เจลล้างหน้านะคะนี่
ยังมาตีแถลงหลมอม
นี่
โปรเดิมก็ยังมีนะคะ
ห้อนจะเป็นหักได้เอ้ย
เออ
เขาเรียกว่า อันนี้การบรรจุแบบว่าเป็นยังไงนะโย
แค่ขวดเนี่ยก็กินขาดแล้ว
ปฏิกินข้าวปางขิง
มีคนกินขาดแล้วกัดดูสิ
ตอนแรกว่าจะไม่ขายเท่านี้นะเนี่ยแต่ป้าเขา
ถ้ากัดขาดนี่ทำไงดีเนี่ย
จะคืนความสุขให้ FC
อืม
ปีใหม่ ปีใหม่
นี่นะคะ
มาดูลุง
เท่าไหร่นะ
ตอนนี้ยังล้างไม่ได้เพราะทาแป้งอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวไม่ขาว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
จ้าขอบคุณมากค่ะ.